สวัสดีครับ ผมกล้านะครับ ก็อีกคลิปหนึ่งครับใส่เสื้อแมนยูนะครับ เป็นเสื้อลายที่มาจากเฮดเอกคือแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็นแนว จากทางแนวเท่ๆจากคุณเอกนะครับ ซึ่งเป็น ทีมงานดูแลสไตลิสต์สำคัญแบบตัวเอของคาร์นิวัลเขาก็แล้วก็ทางอัมโบรที่เขาทำแบรนด์ออกมาสวยๆอะนะก็ วันนี้โอกาสรับเสื้อนี้มาใส่เท่ๆเป็นเสื้อบอลแมนยูยุค 90 ก็ได้แอคกับเขาหน่อยนะครับ ก็ อันนี้ครับเดี๋ยวพูดถึงแมนยูนะครับ ว่าเกมแพ้สเปอร์มันเหลวเป๋วมากขนาดสเปอร์ไม่มีซอนฮึงมินนะก็ยังแย่ โอเคใบแดงบรูโน่เนี่ยมันอาจจะมีความก้ำกึ่งว่าบรูโน่ลื่นก่อน แล้วค่อยไปเตะขาหรือเปล่า เตะขาเจ้าเจมส์แมดิสันหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ ก็ยังต้องหาคำตอบต่อไป แต่ที่แน่คือกระแสข่าวมาแล้วครับว่า เทนฮากเหลือ 2 เกมนะครับ ก็คือเกมเจอ FC ปอร์โต้บอลยูโรปาลีกเนี่ย แล้วก็มีฟุตบอลในอังกฤษในเกมลีกด้วยคือเจอแอสตันวิลล่าซึ่งที่ผ่านมาก็แพ้วิลล่าด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็มี 2 เกมนี้เป็นการตัดสินชะตาว่าเทนฮากเนี่ยถ้าเกิดคุณจะต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทีมเนี่ยก็ต้องออกไป แล้วก็ออกตามผลงานที่ต้องรับผิดชอบนะครับ มันเป็นอีดอบคล้ายๆเมื่อครั้งก่อนอะเทนฮากตอนจะโดนบีบออกอะ4-5 เกมแย่แล้วมาชนะเกมที่โดนข่าวแต่กระตีกระแสทุกทีเลย แล้วเขาก็รอดมานะครับดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาดูต่อว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่คิดว่าถามว่า 2 เกมนี้เทนฮากจะออกไหมผมยังยืนยันว่าคงไม่ครับเพราะว่าบอร์ดบริหารน่าจะยังไม่ได้ฮับทามเอาไว้แล้ว ถ้าเกิดโค้ชคนไหนที่เห็นแล้วว่าเฮ้ย แมนยูจะเปลี่ยนแปลงโค้ชเนี่ยแต่คุณดูทรัพยากรในทีมสิเป็นนักเตะที่มาจากเทนฮากหมดเลย ตัวโค้ชคงน่าจะไม่มีใครอยากมาช่วงกลางแผ่นดินแบบนี้แล้วก็เป็นเผือกร้อนมากๆแบบนี้ ก็คงจะเป็นโอกาสในการที่เทนฮากน่าจะยังได้อยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยคือพ้นฟีฟ่าเดย์ตุลาคมแล้วกลับมา เตะในลีกครั้งเนี่ยน่าจะคงเป็นเทนฮากอยู่ อย่างน้อยคือ Boxing Day นะครับแล้วปลายปีต้นปีก็ว่ากันใหม่ คือมองอยู่ 2 สิ่งนะครับ ที่ต่อยอดจากเกมเจอสเปอร์แล้วเทนฮากยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ ข้อแรกครับคือตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้าย จนแล้วจนรอดก็ไม่เติมวิงแบ็กฝั่งซ้ายทียังคงใช้ดาโลเหมือนเดิมทั้งที่ก็จะซื้อคนนั้นคนนี้เอานูแซร์มัชราวีมา ก็เป็นตัวขวาจ๋าๆโอเคมัชราวีกับดาโลเนี่ยสามารถเล่นซ้ายทั้งคู่ได้ แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวซ้ายขวาอาชีพครับก็ควรจะมีอยู่ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นบ่อให้คู่แข่งเขาโจมตี อีกข้อนึงครับสั้นๆเลยคือศูนย์หน้าตัวเป้าครับ จะโทษเซิร์กซีก็ไม่ได้เพราะว่าเพื่อนมันปั้นไม่เก่งทุกคนน่ะ พอเพื่อนปั้นไม่ได้เซิร์กซีก็เหงา มีหลายครั้งครับในจังหวะที่เกมสเปอร์เนี่ยเซิร์กซีเนี่ยวิ่งตามช่องตามทางบอลไม่ถึงเขาหรือว่าบางครั้งเนี่ยวิ่งทำทางผิด หรือว่าเข้าฮอสก็ไม่เป็นอย่างที่หวังไว้ทั้งที่เซิร์กซีเนี่ยมีรุ่นพี่เป็นรุดฟานนิสลอยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ ค่อยดูกันต่อไปกระแสข่าวถึงรุดฟานนิสเตลรอยมีเหมือนกันครับว่าจะมาทำงานแทนชั่วคราวเป็น caretaker เป็นกัปตันทัพเนี่ยแต่ก็ยังเชื่อว่าเทนฮากน่าจะยังปลอดภัยอยู่แม้ว่า2เกมที่กระแสข่าวตีมาว่าจบปอร์โต้จบวิลล่าแล้วปลดแน่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเยอะมากแต่สื่อในอังกฤษก็ยังคิดว่าคงไม่อ่ะน่าจะยังอ่ะคงมีโอกาสที่เทนฮากจะอยู่ต่อไปไปก่อนนะครับโอเคประมาณนี้ครับก็ยังไงฝากด้วยครับวันนี้จัดเต็ม3คลิปนะครับแบบขับรถไปคุยไปเพลินๆอากาศก็มืดฝนก็จะตกครับยังไงก็รักษาสุขภาพครับแล้วก็หวังว่าจะเดินทางปลอดภัยตอนกลับบ้านเวลาทุกนี้มันฝนมันมาทุกวันไงก็ขอให้อย่าเจอปัญหา อุบัติเหตุอะไรเลยยิ่งเจอเหตุการณ์เศร้ารถบัสของนักเรียนอนุบาลเกิดเพลิงไหม้เนี่ยมันเจ็บปวดว่ะนะครับก็ขอให้มันทุกคนผ่านพ้นกับการใช้ การจราจรบนท้องถนนเนี่ยได้ปกติสุขแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้สวัสดีครับ